สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมบอยอิสระหนุ่มหนามคนคนอุดรคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้มื้อแรก หยุดตรุษจีนพี่น้อง เครื่องมือ อีกเครื่องมือไปหารับจ็อบกันพี่น้องไปหาเงินมาซื้อเบียร์ก่อน <laughs> หาเงินมาซื้อเบียร์ก่อนพี่น้อง สิไปไสเดี๋ยวไปฮอดจุดหมายก็จังพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องสิไปหยังเดี๋ยวอุบไปก่อน บ่ทันได้บอกดอกว่าไปไส เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว บ่แม่นมาหยังดอกพี่น้อง <laughs> รับจ็อบ หาเงินซื้อเหล้าก่อนพี่น้อง หาเงินซื้อเหล้าตุกินตัวมีเงินซื้อเหล้าเด้ เงินเบิดล่ะอั่งเปาก็ได้สองร้อยนึง เอออั่งเปาก็ได้สองร้อยนะ
ค่าได้ ไปไปมันสิบ่ทันเขา
<laughs> ได้สองพันอั่งเปานะ
ไปไป
ทำก็ได้แล้วบ่
บรรยากาศ อืม
ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนดีดีบ้านอันพี่บ้านนี่ก็ได้ โอ้มื่นพี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำ
ก็บานกับเจ้า
โอ้ยเห็นว่ามันกันน้ำได้ก็แต่มันทายตากฝนของนอกกล้องข่อยก็ได้ <laughs> ใครอยู่ดอกพี่น้องได้ใส่โกโปรอยู่
มันเข้าไปใส่ว่าเมื่อกี้นี่วะพี่
เอาแล้วเขาเสร็จละ โอ้เราบ่ถากันจังเบ็ดท่านเนี่ย
ไปไป
โอ้ยไป
可以先放啊。
这里啊，
对啊，你布要不要放这边？
啊，不是上面，
全部。
全部啊。
รอทำแม่เข้าเข้า
กินข้าวพี่น้องหิวข้าวก่อนสิลงงาน กินข้าวก่อนเจ็บปึงเจ็บปึง
เออ
<laughs> กินข้าวแล้วก็ลงงาน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาหน่อย
新的呢。
อ่าเหลียวเขาปัดยัง เหลียวไอ้ตายอยู่ เหมือนแม่นตีนคนคือตีนมาไป โอ้โห หมดจบพี่น้อง
จุกผมไม่ได้กระดาษมาเนาะ
กระจกนี่มันจังได๋สิเช็ดออกนี่มันเช็ดออกได้นี่
ที่ฝุ่นไหม
ฮะ
ผมมีกระดาษไหม
มันเช็ดออกได้นี่
ข้างในมันบ่นะ
ข้างนอกได้นี่ ข้างนอกคือข้างใน
ให้น้ำยาใส่กระจก
มันบ่มีน้ำยาจากกระจกได้นี่
ลองสไลด์อยู่มั้ง
สไลด์บ่เหรอ
โอ้ยผมมี
สไลด์สิซักออกบ่นี่
เราจะสไลด์เหรอ
มันจะล้างออกบ่นี่สไลด์นี่
เดี๋ยว
อันนี้แล้วเขาก็น้ำเดี๋ยวจุ่มซะกันล้างซะกัน ล้างแล้วเขาจะมาผ่าแห้งมาเช็ด
อืม อีกอันเดี๋ยวค่อยๆไปลองเบิ่งข้างใน
อืมนี่เช็ดซะกันนี่ น้ำจุ่มน้ำเช็ดซะกันเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปเช็ดตั้งในผ่าแห้งมาเช็ดอีกที
ปลาเสียบตีนก็ให้เนี่ยนะ
ฮะ เดี๋ยวเราเบิ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวมาหมดแล้วบ่
อืม
กระจกเนี่ยเช็ดแล้วบ่
เป็นแล้ว ข้างในป่า
หืม
ข้างใน
ในบ่
ปลาลูกอยู่ข้างหลังเอามือลูบแบบ
ข้างในข้างนอกบ่มี
ข้างในเป็นหลืบอยู่
ห้อยสีเห็นบ่
อืม
เม็ดสีหยา
บอก บอกป่า
บ่ออกแล้ว
สไลด์ก็บอก
มันบ่แม่นเช็ดมันบ่ออกแล้ว
เน้นสไลด์ไป
เออมันสิออกสะบ่ซั่น บ่แล้วเด้นี่ จังได๋มันสิแล้ว บ่เฮ็ด บ่ออกบ่เป็นเราใกล้ก็บ่เสร็จ
มีแต่วางอยู่บ่ปลาจุ่มเดียวนี่บ่ มีแต่วางนี่วางเดียวนี่
อืม อืมเนี่ยอยู่ข้างในนี่ เนี่ยไปข้างในไงกระสันกัน
ฮะ อันใด
อืม
อืมปิด
เนี่ยพอดีเล่นลง
อืม ว่าทาสีแล้ว โอ้ปิดกระจกนี่วะ
ขาแหงจะพื้นดู เช็ดกระจกดูบัดที่นี่
โอ้ โอ้ยมีเสร็จกันเลยทาแห้งเขา เดี๋ยวไว้ โอ้เสร็จนั่น กูบอกว่า บอกว่าโอ้เดี๋ยวกล้อง โอ้ปลานี่ก็ไม่เสร็จเลยนี่
อันนี้ไม่ได้เซ็ต
เออที่บ่เห็นเลย ออกอยู่ว่าน้ำยาเนี่ยปลา ออกอยู่เด้อออกอยู่บ่
ถึงว่า
ออกอยู่เสียมันออกยาก เอานะปลาไล่แป๊บเดียว
บ่ออก
สกัดใบแป๊บเดียว
แต่ก็ไปสิออกอยู่
อืมแป๊บเดียว
โอ้ยหนาว
มันยังออกคักอะไรมัน ว่าปลาเสร็จใส่แล้วเห็นมาเลยมัน
เออ
มันบอกครับ
เออสกอตไปออกอยู่เว้ย
อืมออกได้ยังไง
อืม
ตอนนี้ยังมาเบิด บ่เห็นเลยเมื่อกี้นี่
สกอตไปออกอยู่
นี่ปลาวะ
เห็นไหม
บ่เห็นเลย เอากระจกอันนี้มาเสร็จชัดใส
นั่นออกแล้วโอ้ยสบาย
ดุ่ม เมื่อกี้บ่เห็นเลย ใช่ละ
ไปแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องช่วงงานแล้ว งานเลยกี่แล้ว
你讲你的，你讲你的。
เอาเลย ส่งงานแล้วเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วภารกิจ
มาเซ็ตกระตุก
你你你你你你等一下录影，说谁要来租？
อ๋อ
拍短影片，然后一个月两万。
อ่า เปิดให้เช่าพี่น้อง อ่าเขาเจ้าเช่าดิเดือนหนึ่ง สองหมื่นพี่น้องเดือนละสองหมื่นเช่าเปิดร้านอาหารได้มีสองชั้นเด้อพี่น้องเด้อชั้นแรกกับชั้นบน
อยู่ที่
อ๋อเปิดบ่ถึงทางพี่น้อง โอ้ลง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 
ไปไปไป
อ่า
ไปตราน้ำไป
ข้างบนสูงครับสามารถเฮ็ดชั้นลอยได้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้มันก็สูงเฮ็ดสามารถเฮ็ดส่อง
ประมาณสามเมตร
ไอ้เฮ็ดได้ชั้นลอยได้เป็นสองชั้นได้
เครื่องเรียนแล้ว
ข้างในนี่ เฮ็ดร้านตัดผมก็ดีพี่น้องไอ้ร้านอาหารก็ได้ ชั้นเทิงนี่เป็นชั้นนอนมันมีสองชั้น
ร้าน สั่งซักซักลายก็ได้
สร้างสักไร่ก็ได้สร้าง แท็กซี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้กันอันนี้ก็ได้กันอืมอันนี้ก็ได้กัน
โอ้ลอง ถามกันเลยสักเปล่าวะ
没有啊，你等一下介绍怎么介绍？
อันนี้อยู่อยู่เขตไหนนะปะเมลี่
เดือนละสองหมื่นพี่น้องเจ้านี่ บ้านเลขที่ผู้ใดต้องการ
这里住这边
啊？
เมลี่อะไรวะ
没路路没有写，它是那个青山二街，它没有写路。
那有些路
อ๋อ
嗯，
小路的
有啦，有路啦，没有写啦。
<laughs> 那个小路啊， <laughs> 讲小路就好了。นี่ไป
โอ้เด็กข้างนอก
等一下再一次啦，
มอง
等等一下再一次。你要讲里面有两个厕所哦，有上面下面
有厕所
有厕所两个，
两个对。
嗯，不是一个。等一下再讲，先吃饭。
หากินข้าวก่อน ครับผม เอ่อ อันนี้ก็เป็นชั้นสองพี่น้อง ย่ามมื้อแรกเข้ากับไปท้ายเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแล้ว ทำความสะอาดมันยังแล้วพี่น้อง วันนี้
ข้างหน้าปะ
ครับผม
วิวข้างหน้า
อันนี้เป็นชั้นสอง ชั้นสองพวกปลั๊กฟืนปลั๊กไฟเข้าอย่างก็มีครบหมดเลยพี่น้อง มีหยังเหรอโอเคแล้วห้องน้ำมีสองห้องเด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนก็มีห้องน้ำห้องนึงเบิ่งห้องน้ำพี่น้องเบิ่งห้องน้ำ เอาห้องน้ำคือบ่เปิดไฟเป็นไฟ โอ้ ไฟยังพันได้ติดพี่น้องก็เสร็จแล้วสวิตช์ไฟอยู่เสร็จแล้ว
ยังบ่ติดยังบ่ติดนะ พี่พี่อยู่พี่
นี่บ่เออนี่สวิตช์ไฟ
เออ
ห้องน้ำ มีเครื่องปรับน้ำอุ่น ครับผมเครื่องปรับน้ำอุ่นให้ ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟมีหมดครับผมมิเตอร์น้ำก็อยู่นี่บ่ได้เกี่ยวกันกับหม่องพื้นนะครับเนาะ ครับผม
เอาปิดคลิปเลย
นี่ชั้นสอง นอนชั้นนี้ ขั้นเช่าเป็นห้องกะ เช่าเป็นเดือนกะตายตัวกะเดือนหนึ่งเดือนละสองหมื่นบาทพี่น้อง ถ้าเช่าเป็น
เอาหมุนไต้หวัน
เช่าเป็นคืนนี่ ผมยังบ่ทันได้รู้ ไอ้ยังบ่ทันได้รู้ราคาส่ำใดถ้าเช่าเป็นคืนนะถ้าสิมา จังซี่กันซื่อๆต่อไป เดี๋ยวถามลูกพี่อีกเทื่อนึงเพราะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านลูกพี่ซื้อไว้ ผมมารีวิวให้ลูกพี่ซื้อ ลูกพี่ก็เป็นคนไต้หวันนี่แหละก็เก๊กนำกันล่ะแต่ว่าเราบอกให้ถ่ายให้รีวิวให้ ถ้าผู้ใด ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว อยู่เขตใดก็
หึ
อืมข่อยผมก็ลืมมาที่นี่
แถวก็แถวแถวจงลี่แหละ
เอออยู่แถวๆจงดีแหละใกล้ๆจงดีแหละพี่น้อง ไอ้อิหยังก็หลังเมื่อกี้ผมก็ลืมเราบอกชื่ออยู่หั่นผมก็ลืมเดี๋ยวผมลงไปถามทำไมจังซี่
จักวะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ
ไอ้
ซินฟงบอกวะ จำไม่ได้วะ
เออไอ้สั้นดัง老大这里是什么？我忘记了。
青山二街。
啊？
什么？这里是什么？路哦。
不是不是，什么什么奖刚刚？
二楼啊。
不是不是什么奖啊？
เอ่อ
刚刚你讲啊。
จงลี่เอ่ออะไรวะเหมย
杨梅，杨梅，
เออยังเมยยังเมยยังเมย
杨梅青山二街，桃园，
听
桃园杨梅。
桃园杨梅
โอเคแถวนี้แหละแค่นี้
第
青山二街，
แค่นี้เขาก็รู้แล้ว
第三呃哈，
青山二街，
七三二街
嗯，青山二街。
อ๋อชิงซันเออเจครับผม อยู่นี่แหละครับ มาถามมึงเดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาเอาเบอร์โทรเบอร์โทรขึ้นให้บ่ขึ้นเบอร์โทรให้เนาะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ข้างล่างให้ผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับผม